แล้วก็ได้มาเป็นโจฮันนอร์ทนะฮะผมที่ทุกคนรอคอยนะครับ ไม่รู้ว่าคาดหวังขนาดไหน แต่ว่าพวกเราเต็มที่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าศีลเสมอกันแบบนี้นะฮะสนุกแน่นอนนะฮะ
อืม <laughs> รู้สึกจะชูเรื่องศีลเสมอกันมากเลยนะตอนเนี้ย
ไม่แต่ ไม่แต่ตอนแรกอะผมคิดว่าพี่เขาจะแบบ
นี่ก็คิดว่าบาสนิ่งๆเหมือนกัน
นิ่งๆหล่อเอาเหรอ
เออ ก็ตอนนั้นอยู่ที่เอ็มสเฟีย
อ๋อ
นั่งนิ่งเลยนั่งนั่งจุยคนเดียวเลย
นั่งนิ่งนั่งนิ่ง
ก็แบบ
<laughs>
แสดงว่า
เออ ก็เราก็ไม่รู้เราเห็นเขานิ่งๆไง
คลิปลุก
แสดงว่าไม่รู้จักกันจริง
เออ เออ ก็ตอนนั้นเพิ่งเจอครั้งแรกครับ
ครั้งแรกตอนนั้นครั้งแรกครับ
ใช่ครับ
ถามบาสเลยศีลเสมอเรื่องอะไร
ผมว่าน่าจะซนเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าพูดว่าซน
แสบ
สีสัน
สีสันสีสัน
อย่า
เออใช้คำพูดให้ถูก
อ่าต้องใช้คำว่าสีสันสีสันสีสัน
เป็นสีสันเป็นสีสันนะ
อ่า
แล้วแล้วยังไงเรากะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำความสนิทสนมกันยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เพิ่งแบบว่าเราได้เจอกันจริง ๆ ได้แบบว่าคุยกันจริงๆทำความรู้จักกันจริง ๆ ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่า เอ่อที่สักพักเนี่ยแค่สักพักเล็ก ๆ เนี่ย เอ้ย มันได้อยู่นะ
มันได้นะ
มันได้อยู่นะ ไอคนเนี้ยมันได้อยู่นะ
มันต้องมีกิจกรรมอะไรที่คิดว่าเดี๋ยวต้องไปแบบร่วมกัน
เดี๋ยว
นอกจากแบบเวิร์กช็อปหรือว่าทำอะไรเงี้ยทำ
ผมว่า
work out ไหม
work out ไม่แต่ว่าผมว่าอยากเต้นกับพี่เขาเห็นพี่เขาเต้นเก่ง
เออเอาละ
เออ ให้พี่เขาสอนเต้นหน่อย
เอา
เราก็ใช่ย่อยนะ
เออเราก็ของเราก็ตัวจริงนี่หว่า
เฮ้ย ไม่ไม่เป็นแล้วตอนเนี้ยไม่เป็นแล้ว
งั้นเดี๋ยวต้องไปขอร้องเพลงด้วย
อันน่ะ
ผู้จัดการบอกว่าหยุดก่อนแม็ก ส่งซิกมาจากข้างหลัง
<laughs>
ให้เขาสอนเต้นเพลงอะไร
อุ้ยเพลงอะไรก็ได้ผมเห็นเขาเต้นเก่งมากเลยนะ
เฮ้ยไปดูจากไหนวะ
ฮะ
นี่เต้นโชว์
อืมอย่าเพิ่ง
เฮ้ยอย่าอย่าหาทำ
ติดขากางเกงครับ
เออ
แล้วแบบว่าพอแบบโปสเตอร์หรือรูปออกไปปุ๊บแบบคนฮือฮากันเราเข้าไปเช็ค feedback บ้างไหม
ก็ก็มีบ้างมีดูบ้างครับแบบมีคนแท็กมาบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ก็รู้สึกว่าโอเคนะ
มีบ้างครับมีบ้าง โอเคครับ
ที่ feedback ที่เราได้รับกลับมามันดีมันดีครับ
ดีครับผม
เป็นเป็นยังไงบ้างอะพอพอแบบตอนตอนก่อนที่จะออกอะลุ้นแค่ไหนแล้วพอแบบพอพอออกไปแล้ว feedback มาแล้วเราเป็นยังไง
อืม
ผมว่าคู่ผมหล่ออยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ไม่ต้องลุ้นอะไรมากอ่ะ
เอา
อันนี้คือ
ปล่อยไปก็เฮฮาอยู่แล้ว
ไม่อยากจะพูดว่า
บันเทิง
คือขิงคู่อื่นหรือว่าไง
ธรรมดา เอ้า
เอาไปเอาไปไปเออจะละ
ไอเราก็บ้ายอซะด้วย
เออ
นะไม่แต่เคยเคยเห็น skill ของบาสมาแล้วครับ ก็รู้รู้ว่า skill หลายด้านหลายด้าน
อะไรนะ
นะเคยเห็น skill บาสมาแล้วก็รู้สึกว่าเออสบายใจนะรู้สึกว่าคู่คนนี้สบายใจนะทำงานด้วยกันเอ่อหลาย
อืม
ๆ อย่างด้วยกันรู้สึกว่าเขาเขามี skill อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วแล้วของบาสแล้วนอกจากความหล่อของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละครับ ผมว่าสำคัญคือเรื่องการพูดคุยนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
วันแรกที่
นึกว่ารออยู่
อ่ะหล่ออยู่แล้วไงนะ
โอเคโอเคโอเค
แต่ว่าเรื่องการอยู่ด้วยกันพูดคุยกันอย่างเงี้ยผมว่ามันเข้ากันได้ดีครับผม
อืมอืม
อืม
ง่ายง่ายกว่าที่คิด
ง่ายกว่าที่คิดเยอะมาก
จริง
เยอะมาก
ตอนตอนนี้เต็มสิบคิดว่ารู้จักกันหรือสนิทกันเท่าไหร่ละคะแต่ละ
แปดแล้วกัน
ๆแปดละ เริ่มมาละเริ่มมาละ
เออ เริ่มมาละ
เดือนใช่ไหมสองเดือนแปด
คือเราเจอกันเราเจอน้อยมากเราเจอน้อยน้อยมากคือเหมือนนั้นเจอผ่านๆเหมือนเออแล้วก็เพิ่งมาเจอกันช่วงนี้ครับผมก็เลยแบบว่าเอ้ยช่วงนี้ก็ก็ก็ได้อยู่
น้อยมาก อ่า ใช่ ก็มาแล้ว
<laughs> ก็มา
เออก็มาแล้ว เออเมื่อกี้เออเขามูเขามูเลยเขามูคู่เราอ่ะจะต้องทำอะไร
อืม เราต้องไปมูด้วยไหม
เราก็ ไม่เราก็ฝากเขามูได้ไหม
<laughs> นี่เรามามูที่นี่แล้ว
<laughs> นี่ไงเราเรามามูที่นี่นะฮะ
เรามามูแล้ว
ฟังแน่นอน
ฟังแน่นอนครับผมสาธุครับ
กำลังจะพูดเลย
เขาบอกเขาบอกว่าจริงๆคือเอ่อวาบีอ่ะชอบแบบเรื่องดราม่า
<laughs>
อืม
ของเราเนี่ยเราเตรียมดราม่าบ้างไหมต่อให้มันแบบไม่ดราม่ามีความสดใสก็ที่มันต้องมีแบบสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อยากเนาะอยากให้มีสักนิดนึงให้เป็นเป็นกิมมิคเป็นสีสันสีสันสีสัน
เป็นอ่าสี สีสันสีสัน <laughs> สีสัน
<laughs> เป็นสีสันของของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้มีดราม่าด้วยมี
ใช่ใช่
comedy ด้วยมี
จะได้ครบรถนะฮะ
ใช่ใช่อยากให้
แต่เราจะแบบเป็น comedy หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็ต้องแล้วแต่พี่นิวอะเนาะ
เอ อ
อ่าฮะอ่ะพอแบบว่าเราอะมีความกังวลอะไรบ้างไหมพอแต่เหมือนเราบอกว่าเฮ้ยมันชิลมันแบบว่าน่าจะไปกันได้ง่ายๆพอมันมีความกังวลอะไรกันบ้างหรือเปล่า
กังวลตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เหรอผมกังวลเอ่ออะไรดี
แม็กอะกังวลเรื่องหุ่น
มันกำลังจะพูดเลย
<laughs>
พี่กังวลเรื่องหุ่นแล้วผมอ่ะ
ไปด้วยกันเดี๋ยวเราไปด้วยกันเออเพราะว่าแบบมันมันเดี๋ยวมันต้องมีแบบว่ามีซีนหลายๆซีนที่ต้องที่ต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยครับผมก็เล่ยต้องต้องไปต้องไป
โอ้โห ไปด้วยกันไปด้วยกันนะแม่ ใช
work out นอกจากเวิร์กช็อปก็ต้องมี work out
ถูกครับเหมือนในซีนของผมน่าจะมีนั่งนั่งตักเขาบ่อยอยู่อะไรเงี้ย
เออเป็นไง
ผมว่าผมก็กลัวขาเขาจะหัก
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น
ก็ ก็ตอนนี้ก็ต้องแบบฟิตให้เต็มที่ครับ
อ่าอืม่
ใช
ใช่
ไม่รู้จะฟิตได้แค่ไหนก็เป็นบาสเด็กอ้วนนะเนาะ
เออเดี๋ยวเป็นบาสเด็กผอมแล้วเออ
เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เด็กผอมแน่นอน
เออเปลี่ยนแฮชแท็กไม่ทันเลยอะ
เออ
อ่ะอีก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 นานไหมจะเปิดกล้องคู่เรา
เปิดกล้องเหรอน่าจะ
เดือนห้า
เดือนเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับผมแป๊บเดียวเพราะตอนนี้เราเวิร์กช็อปกันอยู่
ประมาณ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะทุกวันเลยไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นครับผม
ยิ่งใกล้วันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราอย่างบาอย่างบาสอย่างเงี้ยก็คือได้กลับมาเล่นอีกครั้งอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไงหรือว่าแบบคิดว่าเอ้ย
โอ้ ก็ห่างหายจากซีรีส์วายเนาะมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับที่แบบเป็นจริงจังเลยอ่ะมันสี่ห้าปีเหมือนกันก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ว่านั่นแหละเหมือนที่บอกว่าพอเจอคู่แล้วแบบสบายใจอ่ะเราก็คิดว่าเราจะสนุกแน่นอนอ่ะเออ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนไม่ทำงานแบบสนุกกันมากกว่าเออ
ใช่ใช่ใช่
นะพอมันเห็นเอ่อเคมีความสนุกสนานนี้แล้วถ้ามันเป็นฉากหวานๆอย่างเงี้ยเราจะเขินกันไหมเนี่ย
เขินสิดี <laughs> มันผมผมว่าเขินมันก็ดีนะมันจะได้แบบ
เมื่อก็ต้องก็ต้องมีมีบ้าง เออ
แบบเลียวดีอ่ะ
เราเคยเราเคยทำอะไรให้ กันและกันเขินบ้างไหมก่อนตอนเนี้ย
ก็น่าจะแรกๆแหละครับที่เจอ
เออ
คุยกันแรกๆคุยกันแรกๆก็จะมีเขินๆบ้าง
เขามีเสน่ห์อะไรที่ทำให้ใครต้องเขินแต่ละคนเนี่ย
อื้อหือเขา ร้องเพลงต้องให้เขาจริงๆ
เอ้ย
เออร้องเพลงต้องให้เขาจริงๆ
บ้า
เอ๊ะ
อวยไปก็คือเขินแน่นอน
คือคือเขาเขาเขาได้จริงๆ
แล้วอันนี้ล่ะ
อืม
ทำอะไรให้เราเขิน
<laughs> ผมว่าแค่เดินมาก็ เออเขาเขาหล่ออ่ะเออ
ฉีดยากันเก่ง
เอาแบบไม่ได้ฉีดยาพูดจริงเขาพี่เขาหล่อ
นั่นน่ะดิ นี่กูรอติดผนังอะเนี่ย
สาววายสมัยใหม่แล้ว
เขาร้องเพลงขนาดนี้นี่ต้องมี เพลงประกอบไหม
เออมีเพลงประกอบปะ
มีครับมีมีมีน่า
มีใช่ไหม
ได้ร้องแน่นอน
อ่า
ไม่บอกแล้วใช่ไหม
แล้วแต่ ทางพี่นิวเลยครับแต่ผมร้องได้ครับ
คาดหวัง
ได้
ถ้าไม่มีก็ต้องมีขอไหมถ้าไม่มีก็ต้องมีอยากร้องไหม
ผมร้องได้ครับ พี่นิวมีถามมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปแบบเย่ได้ปะเย่ให้เออเข้าแบบเย่
อ่า ได้ได้พี่ อ่าโอเคนิดเดียวนะ
พอ เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวขอแค่เย่พอ
skill ร้องเพลงเราแค่ไหน
ศูนย์ครับ
จะไปเทียบกับเขานะ
ศูนย์ครับมั่นใจด้วย
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
นักร้องเสียงเพี้ยนหรือนักร้องเสียงเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่า
เออ
ไม่ไม่ขอให้เขา train หน่อยเหรอ
ต้องให้เขา train นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป train กันส่วนตัวแต่ว่าเมื่อกี้เท่าที่ดูอ่ะเป็น
train ส่วนตัว
ใช่ก็ก็ต้อง train การร้องเพลงไง
ต้อง train
อ่าเผื่อได้ร้องบ้าง
ต้องให้เขา train จริงๆ
อ่านี่ไงผัดกัน train ร้อง train เต้น
จบเรื่องนี้คือทำบอยแบนด์
บอยแบนด์หรือดูโอดี
ดูโอดูโอเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ามีใครจะมาร่วมไหม
ดูดิว่ามันจะโอ้ไหม
ฟ้าถ้าเขามาร่วมด้วยเนี่ยเขาจะคงเต้นเขาได้อ่ะเราเพลงช้าไม่ได้แล้วนะต้อง
<laughs> ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวผมก็ตามไปไง
อ่า
เดี๋ยวผมไปซ้อมเต้นก่อน
เอ
ต้องไปลื้อก่อนไปลื้อก่อน
อ เคาะสนิม
อ่าน่าจะโอ้อยู่ครับ
น่าจะโอน่าจะโออยู่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าหาทำ
ฝากคู่เราหน่อยดีไหม
ได้ครับอ่ะ
<laughs> ครับผม
คู่เรานี่มันจะต้องแบบ ห้ามพลาดคู่เรายังไงบ้าง
อุ้ย
ได้ครับ
ขายคู่เราหน่อย
ผมว่า นั่นแหละฮะ หน้าตาดีครับเขาว่าไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
มาเวนี้ซะแล้ว
มา
ครับผมก็ฝากโจฮันนอร์ทด้วยนะครับผม
ฝากโจฮันนอร์ทครับผม
ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับมีครบทุกสีสัน
ครับผม
นะครับผมถ้าเกิดว่าเออมันไม่มีดราม่าเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่มีดราม่าให้นะครับในเรื่องนะแต่ขอให้นิวว่าต้องมีถ้าเกิดมันไม่
ครับเดี๋ยวขอพี่นิวขอพี่นิว
comedy เดี๋ยวผมทำให้นะใช่ไหมเราจะทำกัน
แน่นอนเดี๋ยวจัดให้เลยเสิร์ฟให้อย่างดี
เต็มที่นะพวกเราเต็มที่กันแบบสุดๆแน่นอนแล้วก็ฝากทั้งสี่เรื่องด้วยนะครับผมก็มีทุกทิศทางนะ
ครับผม ครับผม ครับฝากทุกคนอ่าเต็มที่กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ฝากแม็กบาร์เลย
อะไรนะฮะ
ไม่ฝากแม็กบาร์
โอ้ยฝาก
แม็กแม็กบ้านเลยเหรอ
อ้าว ฝากก็ได้ครับฝากแม็กบาร์นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เออฝาก ลองดูครับ
<laughs> ลองดูฮะ
เผื่อติดใจ
อันแน่ ดูโอ
โอ้โห
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปโอ้โหกันหน่อยขอสักท่าโอ้
โอ้โหด้วยเหรอ
เนี่ย choreograph ยังไง
เออ choreograph ตอนนี้ไม่ได้เลยวะ ทำยังไงดี เอ่อ เดี๋ยวมันมาเอง
เราเราเราไม่น่าโอ้โหไปเลย
นั่นน่ะสิ
อันนี้คืออะไร โอ้โห โอเค โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเค
very good
very good.